นี่คือความฝันของเราวันนี้ความฝันเราจะเป็นจริงแล้ว
And then when you feel on your shoulder, pop, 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 pop.
10 minute call at 5, 10 minutes.
So after the free fall.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ช่องพิกเกอร์พลอยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมา
เสียง
กองข้างๆเสียงดังจัง
ของข้างๆเสียงดังมาก
skydive
ไทยด้วย
กระโดดร่มนั่นเอง
อะไรถึงโดนใจให้วันนี้พาพี่พิมพ์มากระโดดร่มด้วยกันคะ
อะไรโดนใจให้พี่พิมมากระโดดร่มด้วยกัน
ฉันนี่แหละอยากมา
ไปยืนด้วยกันไป
ทำไมเราไม่เปิดพร้อมกันไปเลยวะ ตีบอกไว้ว่าตีอยากมาตีอยากมาแล้วก็เลยพาตีมา
เดี๋ยวย้อนแสงย้อนแสง
นี่ตอนมาพลอยงอแงมากเลยแบบว่าตื่นเต้นแบบ
20 minute call 20 minutes.
เย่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 เทปเนี้ยมันเป็นเทปที่พลอยแบบไม่รู้สึกสนุกกับมันเลย ไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยเพราะว่ามันกังวลอย่างเดียว
เคยบอกสัมภาษณ์ในหลายที่ว่า แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่เราไม่ enjoy กับมันเลย
แต่พิม enjoy มากแต่พิม enjoy มาก นี่คือความฝันของเราวันนี้ความฝันเราจะเป็นจริงแล้ว คือเราเป็นคนที่ชอบแบบอะไรหวาดเสียวมากชอบเล่นแบบที่สูงเลยอะไรเงี้ยความใฝ่ฝันอันสูงสุดของเราว่าแบบเราอะอยากที่จะมาแบบ skydive
เราเป็นคนกลัวเครื่องเล่นความไวไม่ว่าจะเป็น
เครื่องบินรถอะไรก็จะอวยพรกับพระเจ้าตลอดว่า
ขอให้ไม่ตาย
ขอให้ไม่ตาย
แต่ว่าเราก็มา
ในคลาสนี่เดี๋ยวเราจะต้องมีเข้าไปอบรมด้วยถูกไหม
ใช่น่าจะเข้าไปอบรม
พลอยน่าจะคุ้นชินอยู่แล้วนะห้องอบรมเนี่ยเข้าบ่อย แป้งเริ่มตื่นเต้นแล้วอ่ะ
จริงเหรอนี่ยังแบบเฉยๆอยู่
อะไรทำไมมันเฉยๆพิมพ์และพลอยจะพูดสวัสดีปีใหม่บนอากาศค่ะ
จะพูด
พลอยพูด
ชนกันทำไม
กับบนกล้องสิ
เราจะตะโกนคำว่า Happy New Year เหรอ
Yes.
ตอนโดดลงมาอย่างเงี้ยเหรอเป็นการเฉลิมฉลองของปี
Yeah.
2021
ใช่ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่
มันสามารถทำได้ใช่ไหม
ทำได้ตะโกนได้
ไม่ใช่ปรับ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่
เขาจริงจังมากเลยคนนู้นอ่ะคนเนี้ย
ดังจะได้ปัง
ไม่อยากจะรับปากเพราะกลัวจะทำไม่ได้ แต่จะทำให้ได้
We use the pictures. The first step, we're in the door of the plane, you sit on the floor. Your hands on the harness. Yeah. Your legs are outside the plane. And you bend them back like this. Hands here. Head back a little bit, just like this. Smile for the camera. Okay? Banana shape. Yeah? Banana. And then when you feel on your shoulder, pop, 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 pop. You bring your arms out. Okay? And now we're skydiving. Okay? Big smile for the cameraman. Woo! Yeah!
Do a dance after.
This is a 10-minute call, lot 5, 10 minutes.
Okay. So after the free fall. Cool.
I want like to hold over hand if possible.
No. Impossible. Impossible.
เอาเดี๋ยวๆให้รอดก่อนนะ
You can hold the cameraman's hand. And your instructor will tell you one more time in the airplane, okay? So no worries if you forget for now.
Okay.
Thank you. Follow me on Instagram at MaxYak.
โอเค เก่ง
ฝาก IG ตัวเอง
ใครเก่ง
จริงเหรอ
Perfect. You okay? Congratulations. Yeah.
I did it.
<laughs>
Nice one. You made it.
Yeah.
What do you think? It's good.
It's really fun.
เป็นไง
เราทำได้แล้วเว้ย
เอ้ย
เราจะได้สำเร็จแล้ว
เอ้ย
ได้สำเร็จแล้ว
เอ้ย
แกมันสนุกมากๆเลย
เออเชื่อตอนโดดลงมาเป็นไง
โหยแกเหมือนแบบมันนิดนึงเหมือนฆ่าตัวตายนิดนึงกระโดดแล้วก็แบบ
นึกถึงหน้า
ใจหายไปแป๊บนึงเลยเว้ยแบบ หายไปเลย
ดีมาก
ดีมาก
อยากเล่นอีกเลยอ่ะตะโกนจนเสียงแบบเสียงแหบไปแล้ว
คือเป็น3คนที่แบบ
สนุกมาก
3คนสุดท้ายที่แบบลงมาแบบแล้วเขาหมุนให้แบบสุดๆเลย
เออเขาหมุนแบบหมุนแบบจะอ้วกอ่ะ
สรุปมันคือดี
ดีมาก
สนุกมาก
สนุกมากทุกคน
เราได้แตะท้องฟ้ากันแล้ว
ใช่เราผ่านก้อนเมฆใช่แบบ
โอ้แล้วทำสำเร็จแล้ว
ไม่น่าเชื่อจะทำมันได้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 มันพูดแค่แบบแรกๆแล้วหลังๆคือแบบว้าว
หลังๆสนุกมาก
ลืม Happy New Year
ตั้งแต่ทุกคนลงมาได้ยินเสียงกรี๊ดจากผู้หญิงสองเสียง ซึ่งเดาได้เลยว่าน่าจะเป็นกรุ๊ปสุดท้าย
ดีแต่ลืม Happy New Year ไปเลย
ดีมาก
ลืมทุกอย่าง ยินดีต้อนรับสู่ข่าวพิมพ์และพลอยนิวส์วันนี้เราเสนอตอน แล้วเราก็ได้มันมาแล้วนะคะ
Certificate นะคะว่าแบบว่าเราได้ขึ้นไป 13,000 feet แล้ว
ใช่คือ 4,000 เมตรนั่นเองเนี่ยระดับน้ำทะเลยิ่งใหญ่มากไม่คิดว่าจะทำได้
ความรู้สึก
แต่ตอนขึ้นนี่ขอโทษนะที่เห็นฝรั่งเขาสะกิดว่าเฮ้ยต้องถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยนี่คือนั่งเงี้ย ขอให้ทุกคนปลอดภัยอะไรอย่างงี้
ตอนที่กำลังขึ้นไปอ่ะรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยใช่ป่ะพี่เขาก็บิวอ่ะ
2 นาที
2 นาทีอีก2 นาทีอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเริ่มแบบเริ่มลนเริ่มลน
มันค่อยๆสูงใช่ไหมตอนแรกอุ้ย เริ่มขึ้นไปเหนือเมฆสูงอีก
มันสูงเหนือแบบเหนือเมฆ
ไปเห็นเมฆแล้วเราเชื่อนี่เราจะได้จับเมฆจริงๆเหรอจะได้แบบผ่านเมฆแล้วหรอ
ใช่ตรงนั้นแล้วพอนั่งปุ๊บใช่ป่ะหนึ่งสองสามโดดเลยคือไม่มีการแบบบอกสัญญาณอะไรใดๆอ่ะคือแบบว่าลงเลยปุ๊บแล้วตอนนั้นอ่ะเหมือนแบบเรารู้สึกเหมือนใจหายไปแวบนึงเลย
ไม่แต่ว่าก่อนโดดเนี่ยเสียงพี่เขาที่บอกว่าไม่ไม่สมาคือต้องยิ้มต้องสวย
แล้วก็ยิ้มแหกปากยิ้มแต่ว่ากรี๊ดนะ
กรี๊ดแต่ว่าหน้าต้องยิ้มอยู่เพราะดูจะได้ออกมาดี
ในวิตอนนั้นอ่ะคือไม่รู้ว่าตัวเองทำหน้าอะไรอยู่เว้ยเพราะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเหวอไปแป๊บนึงอ่ะเพราะว่าแบบ
เหมือนวิญญาณมันแบบเฮ้ยแกตามไม่ทันหลุดเลยด้วยคือลมแรงนะอาแขนมันจะแบบแรงมากมันต้องแบบทวงลมไม่ให้แบบมันขึ้นเลยไอ้ moment ที่กำลังแบบบินข้างบนอ่ะเหมือนมีแฟน It's beautiful right? It's beautiful right? It's beautiful right? เสียงเขาหล่อมาก
ตัดเพื่อนของพี่คือแบบเขามีรู้แล้วไงมันก็แบบไม่ได้ feel แต่นี่ feel แบบโอ้
เหมือนโรแมนติกมาก It's very nice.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 
ถ้าเป็นแฟนกันจะเรียกเขาว่า
Hey babe.
ตัดภาพมาเรียกแฟนว่า Daddy
นักบินของพี่แม่งเก่งเว้ยเรียกว่านักบินหรือนักอะไร
นักโดดนักโดดนักโดดนักบินก็ยังขับเครื่องบินอยู่เลย
เออนักโดด skydive ของพี่คือเขาแบบเหมือนกับว่าให้พี่อ่ะแบบบินเองด้วยเว้ยให้พี่จับอันนั้นน่ะแล้วก็บังคับเองแบบว่าขวาก็วูบไปเร็วมากเว้ยแล้วพอซ้ายไปก็วูบไปเร็วมากเลยเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วเขาขี้แกล้งเว้ยอยู่ดีเขาก็ปล่อยให้มันตกลงมาพับร่มแบบหนึ่งเว้ยแล้วก็ปล่อยวูบตัวก็ไถลงมาเว้ยก็กางใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวก็เด้งขึ้นไปอีกแล้วก็ปล่อยลงมาอีกเว้ยเหมือนเล่น roller coaster
ถ้ามันตายขึ้นมาเป็นมันจะเจ็บไหมวะเอาว่ามันหนีไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคิดเยอะมากกลัวตายมากก้าวข้ามความกลัวที่เราแบบมองไปว่าเราจะไม่ทำมันแน่นอนอะไรเงี้ยแต่เราทำมันได้
คือของพลอยอ่ะก้าวข้ามความกลัวใช่ป่ะพี่เหมือนได้ทำความฝันให้เป็นจริงเว้ยคือมันเหมือน achieve ความฝันตัวเองอ่ะเพราะว่าเราฝันมาตลอดว่าเล่นอะไรแบบเนี้ยชอบความสูงอ่ะเรารู้สึกว่า achieve สิ่งที่เราชอบสิ่งเนี้ยคือเราต้อง skydive เว้ยมันตอบโจทย์สิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยแล้ววันนี้คือแม่งแบบทำได้แล้วเลยรู้สึกแม่งอิ่มใจมาก
อิ่มเหมือนกันลงมาก็อิ่มเหมือนกัน
คือรู้สึกแบบ yes
ชีวิตนี้แม่งโคตรสุดยอดว่ะดีใจที่ได้เกิดมา
ใช่เลยแนะนำว่าเฮ้ยแม่งมาเหอะใครที่แบบว่าพอมีกำลังหน่อยอะไรเงี้ยแนะนำนะมันเป็นแบบอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันน่าทำในชีวิต แล้วเรารู้สึกว่าเราก้าวข้ามความกลัวอย่างที่บอกเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีมากสำหรับเราเลย
ครึ่งชั่วโมงที่ให้อะไรหลายอย่างมา better person
แล้ว better ไหม
ไม่รู้ แต่สนุกมาก
สนุกมากเราว่ามันจะเป็นความทรงจำที่เก็บไปตลอดเลยเว้ย
โอเคค่ะ ก็หวังทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะเราหวังว่าไม่รู้ว่าลงก่อนหรือว่าหลังนะคะ แต่หวังว่าได้อะไรบ้างแล้วเนาะ
จะ inspire ใครหลาย ๆ คนให้แบบมาลองทำอะไรที่ตัวเองกลัวหรือไม่กล้าทำได้นะคะ
Happy New Year ค่ะทุกคน เจอกันใหม่ปี 2021
บ๊ายบาย Happy New Year บ๊ายบาย
Happy New Year
Happy New Year
Year ไปกลับบ้านกัน